ตรงที่เนี่ยมันมีมานานแล้วแต่ว่าเขาบริการคือเราเรายังไม่ทำเป็นที่เที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวคนไทย
สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ทุกหม่องทุกบอนครับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
สวัสดีครับวันนี้ทัวร์ครั้งแรกวันแรกทริปแรกนะครับ วันนี้เราจะมาที่ตรงนี้นะครับ เป็นป่าไผ่นะครับของประเทศญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเราถามไกด์ดูว่า
เบิ่งไม้ไผ่บ้านเพิ่นครับไม้ไผ่บ้านเฮาครับ
ครับเราจะต้องเราได้แต่กระดาษมานะครับว่า
บ่มีนอเลย
บ่มีหนอ
เพิ่นว่าบ่แม่นหนามันเด้อเลย
อ๋อ
เออ
แต่ว่าต้นไผ่เพิ่นสะอาดเด้
ถูกใจยายแหลมอยู่ครับถูกใจยายแหลมพอเดียวครับเราเรียกหางไฟมานะเดี๋ยวมาเมืองครับ
มีลิงบ่
เอาอุ้ยทำไมหนูว่าพ่อแหลมอย่างนั้นล่ะลูก
หนูไม่ได้ว่าเดี๋ยวมีแพนด้าไหม
เอา เอา
อ๋อนี่บ่ลูกเกาลัก
แดด
ขนขนๆ
แดดไหม้มาก
ต้นมันบ่
อุ้ยอย่าไปจับมันเด้อมันคันบ่
นี่นี่ครับ
จริงเหรอนี่เหรอ
นี่ลูก ลูกเกาลัก
บักงอยักษ์
อ่า อันนี้เก่ารักนะ
อ๋อ
ต้นเก่ารักนะ
นี่ครับเกาลักครับ
อ๋อต้นตัวรักเคยได้กินบ่เคยเห็นจักเที่ย
มันคือหอยเหม็นค่ะ
เออเออเหมือนหอยเม่น
นี่ครับ ที่ขายน้ำ
นี่นี่นี่ลูกเป็นอย่างนี้
ไองาน
เยาวราชอ่ะเกาลักเยาวราช
เยาวราชครับ เกาลัก
ไม่รู้สิไม่รู้สิเก็บไปขัวแล้วตอนนี้
หนา
โอ้นี่ครับกำลังเห็นครั้งแรกเลยครับนี่ต้นเกาลัก
งงครับ
ต้นเป็นขนขนๆ
นี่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 อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เอ้ยลูกเป็นขนขนๆครับ
แกกินได้ไหม
ให้ให้ไปให้กล้องเขาตด
นี่นะครับ
ว้าว
อื ม
อุ๋งอิงงง
แกกินได้บ่
ข้างใน
คือบอกินได้บอ
ค่ะ
กินได้กินได้
เม็ดมันอยู่ทางในเลย
กินได้เอากินโลดอุ๋งอิง
แต่ตอนนี้ยังกินไม่ได้
อ๋อ
เนี่ยพอพอพอกระเทาะออกมามันจะอย่างนี้ไหมนี่เห็นไหมเห็นเป็นลูกเก่าลักข้างในนี่
กินโลดนะจ๊ะ กินโลด
อ๋อ ข้างในมันจะเป็นเม็ด เอาไปคั่ว
แล้วเอาในมันไปเลยเรียบร้อยแล้ว
อ่าเอาข้างในไปคั่ว
ในไปคั่ว
อ้าวทำไมมันเหมือนหอยเหม็นเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็นั่งแกะเลยคนละอัน
อ๋อนี่ครับ ต้นเกาลักครับ สวนเกาลัก
แต่ตอนนี้มันยังใช้มันยังไม่ยังไม่เอ่อยังไม่เรียบร้อยเห็นตรงนี้
มีเรื่องกับหมาญี่ปุ่น
ที่ต้นเนี่ยคาอยู่ที่ต้นเนี่ยเห็นไหมอันนี้เราอยู่ที่เมืองไหนนะ
ต้นมัน
โทชิกิเนอะโทชิงิโทชิงิ
ตอนนี้อยู่ที่เมืองโทชิงิ
โท โทชิงิก็คือเป็นเมือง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 หนึ่ง
พอแหลม
ที่มี
ย่างหาแต่ไม้ไผ่เลย
ที่มีโนริโก้อยู่ที่นั่น
สะอ้อนหลายก็ไผ่งามอีหลี
โอ้ยายแหลมตัวนี้มา เอ้ยบ่ไปใส่เลยปะ
เนี่ยหาหาง
มาแม่เขาจะถ่ายอยู่นั่นน่ะ
เบิ่งวิตะลำงามๆตรงๆเดี๋ยวอันนั้นพอดีเลยพ่อน้อยๆนี่
เอา
มันคือบ่ขึ้นเป็นจุ่มเนาะ มันคือขึ้นต้นไผ่ต้นมัน
เดี๋ยวเสียนไปปลูกอยู่นั่นน่ะ นอกกับบ่มีแหม
เหมือนเขาจะเอามาปลูก
นอก็บ่มีบ่
เดี๋ยวข้างในมีที่สวยๆอยู่
นอกกับบ่เกิด แบบว่าเอามาเสียบไผเสียบมันบ่ยังไง
เอาไปไปไปเฮา
อ๋อ ในเมืองโซซิงิก
โอ้แดดไหม้มาก
นอมันจะเป็นจั่งใดนี่
ฮะ
หือ
เขาอยู่ในเมืองโซซิงิก
โซซิงิ
เมืองเอียงก่อน
โซซิงิก
เนี่ยต้นเกาลักเนี่ย
มันมีแต่คำสั้นๆเลยมันเขียนสั้นๆ
เกิดมากำลังเคยเห็นนะครับต้นเกาลัก เคยเคยกินแต่เม็ดนะบ่เคยเห็น
แบบนี้
เออโอ้โห
มันหนามเป็นหนามแบบนี้ลูกข้าง
โอ้
ปลาน้ำจริงๆเลยน้ำแบบ
ใน ลูกข้างใน ลูกข้างในใหญ่มาก
น้ำแบบแข็งเลยอ่ะ
อันนี้กันเก่ารักมีคุณภาพเลยอย่างนี้
โอ้อย่าร้องเลย
ปลาน้ำแบบแข็งเลยเด้บ่แม่นน้ำแบบนั่นเลยเด้
แต่พี่พีทแก
ลาปลากันแล้วก็ไปก็ไผ่
สบายๆแบบนี้
เอามันเป็นหนามไหม
เป็นหนาม
ปะ
ไปเพิ่มพี่นะ
หนามแข็งๆเลยเลยนะ บ่แม่นบักเงาะเดะนี่ครับ
กลัวเขาสิได้กินเนาะ เขาไปกินข้างในมัน
มันต้องรอมันสุกเนาะ
กว่าสิได้คั่วได้หยังออกมาก็
มันเป็นภาษานี่อันนี้ใช้ Google Translate ได้
เอาเอาไปเดินเก็บไอ้นี่หน่อย
นี่เฮายางอ้อมมันนี่เด้อขวามือ
อ๋อเดินไกลเดินหลงกันลูก
เนาะคือกันกับสวนผลไม้แล้วเนาะ
คือสวน
พระเอกฟังยัง
คือสวนเงาะสวนทุเรียนแหละนะแต่เป็นเกาสวนเกาลัก
แม่นครับ แต่ว่าเป็นสวนเกาลัด
นี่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 อุ้งอิงมาดู
นี่ลูกมันนี่ลูกมัน
อ๋อ นี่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 
นี่ไงสุกพอดีเลย
เออนี่นี่นี่
เขาต้องแหกแบบนี้เนี่ย
เบิ่งเด้อเด้อ
ระวังระวังน้ำเลย
ระวังหนัง
อ๋อ นี่นี่
อ่าแต่อย่ากินนะลูก
มันต้องคั่วก่อน
มันเป็นไง
โอ้มัน
ไปคั่วก่อน
มันนุ่มๆ
มันยังไม่สุกบ่
มันต้องคั่วก่อน
อยาอยาอยาบ่ได้
ไม่ได้เออเอา
มันต้องสุกก่อนนี่นี่เม็ดเกาลัก
ป๊าบเอ๊ะ
แตกแล้วยังไง
เอาได้ของที่ระลึกแล้วบอกระวังมือ
เอาเอาเบี้ยไปปลูกบ้านเราบ่ได้บ่
ผมก็คิดอยู่เด้ เอาไปปลูกไว้เบิ่งซื่อเนาะ
เออแต่บ่เคยเห็นงูญี่ปุ่นจักเทื่อพี่น้อง
เออ
เฮ้ยอย่าไปหามันมันพิษแรงนะงูญี่ปุ่นน่ะ
เอออย่าถามหาเด้อล่ะลูก
แมนมันส่วนใหญ่มันจะมี
มันวิ่งไม่ทันเด้อ
หือ
ใช่ มันจะเป็นงูที่แบบ
อากาศบ้านเรามันปลูกได้บ่นี่ เอาเอาลองไปปลูกคันแม่นปลูกเป็นนี่ดีเดะเนาะ
มันเป็นงูแบบคือของเล่นแม่นบ่
แมนครับ
น่าจะ
อืมอันนั้นนะ
โอ้ยมันมีพิษหลายเด้มันมันจะพิษต่างกันเลย
เอาเอาเม็ดมันไปนำบ่ได้บ่ได้บ่เอาไปปลูก
ได้ เอาไปเลย
เออเอาไปปลูก
ได้อยู่เนาะ
ได้ของฝากแล้ว
เอาลองไปปลูกไว้เนาะแบบไปปลูกไว้ซื้อไหมครับ
บัดห่ามันเป็นนะ
ครับ
พอพอเห็นอย่างนี้ใช่ไหมพอเราแกะอย่างนี้
นางเห็น ใบไผ่เด้อสิแล้วขึ้นหัวแพนด้าเนาะ
เห็นไหมเนี่ยลูกมันเริ่ม
หนูนี่แล้ว
พอแกะออกมาเนี่ย
นี่นี่นี่
นี่ดิเขากองไว้
พอมันแก่ปุ๊บมันจะแตก พอมันแตกมันได้ลูกนี้
เอาให้ป้าโจดู
แกะพอมันแก่มันจะได้ลูกนี้
ดีแล้วจ้ะ
แล้วเอาลูกนี้มาคั่ว
อืม นี่ไง
อ่แล้วดูลูกมันใหญ่มากเห็นไหมข้างในมันมาก
อืม
อ่า
มัน
เนี่ยเนี่ย
ป๊าด
พอมันแก่มันจะแตกของมันเองเห็นไหมเนี่ย
ตอนเขากินมันขึ้นหน่วยหน่อยๆนะพี่นะ
อืม
มันแตก
เขากินมันเม็ดซ้ำน้อยๆเขารอไหม
นี่เอาเอาเอาเม็ดมันไป
อ๋อ
คั่วครับต้องคั่วเท่านั้นไม่ได้ไม่ได้
เอาเม็ดไปเพาะพันธุ์บ่ได้บ่ครับนี่
ได้
ปลูกอยู่บ้าน
แล้วมันไม่มีแบบกินสดเนาะ
เขาบ่มีให้เฮาซิมบ่
อ๋อมันมันออกมาอย่างนี้เห็นไหม
เขาแกะเอาแล้วนี่
อ๋อมันแตกออกเลย
อ่า
ป๊าบเม็ด
เขาแกะเอา
แตก
ใหญ่
แล้วนั่น
เต็มอยู่เนาะไปหอดบ้านเฮาเราแพงขนาดไหม
ใหญ่
แพงเลยนี่
บ่เขาบ่มีให้เฮาซิมบ่บ่เนี่ย
มันจังสิแม่กองเอเรียอยู่ ไป
นี่ดิ
กิโล
ถึงบ้าน
ห้อยเขาแกะเอาแล้วเนี่ย
กิโลหลายบาทเลยอย่างนี้
ครับ
อืมเอาแม่ขนเมียบ้านน้ำนี่
เอาเอาเอาเม็ดมันไป
นี่แหละ
ไปกล้าบ่ได้บ่
บอดนำแล้วนี่
เอาไปก้าอยู่บ้านเฮาไหม
เอาไปจัก กำสองกำเนาะไปปลูกเบิ่ง
ไปปลูกลองเบิ่งนะ
พ่อเอกเอาตัวไว้อยู่หลังเฮียนไหม
ป๊าดดูดิกอมาเลยลูก
เออ ถ้าเป็นนี่ดีเลยเด่น
เท่ากำปั้นเด็กอ่ะ
อืม
ดูดิ
โอ้
รอก่อนลูก
ต้นยางงามเลย
ร้อน
อย่าโดนแดดหลายเลยแดดแห้งขนาด
ขนาดต้นไอ้ไอ้แห้งๆยังสวยเลยเนาะ
แต่ว่าไม้ไผ่มันคือบ่เป็นก่อนำกันรวมๆเนี่ยมันก็เป็นแยกนะ
ว่ามันรอไหมต้นไผ่ไหม
เกิดอันแบบห้างกันพอดีแล้วพอเนาะ
มันเป็นแยกๆห่างๆกันครับ
ไผ่งามคักว่ะ
มันไม่เป็นกออะ
เออ มันบ่เป็นกอจุ่มๆ
บ่มีหนามพร้อม
ขึ้น
นี่
เป็นต้นไผ่ต้นมันเลยเนาะ
จำพ่ออันบ่บาดตากมีปันดาเนาะ
วันนี้ตรงดีถ้าหากว่าอย่างนั้นเราไป
เราเล่นเหรอ
โอ้ย ไอ้มันหล่นเต็มเลยนั่นเกาลัก
เนี่ยนะโอ้ยเดี๋ยวเก็บไปปลูกบ้านเฮามันเป็นที่ไหน
แพงนะไอ้โลหนึ่งบ่แม่นถูกๆเลย
เนี่ยแหละครับตัวที่เขาขวายเขาไปซื้อไหมที่นั่นมันเขาขวน่ะ
นำงานกาชาดนำเยาวราชนำหยังนะ
ครับบัดจังสีบางที่เรากองเว้ยปวดไปแล้ว อุ้ยอ่อน
เบิ่งไม้ไผ่
จนเป็นโฮมเนาะคุณนะ
สะอ้อนแต่ไม้ไผ่นี่แหล้ว อย่างงามเลยครับไม้ไผ่
มึงเนี่ยครับ มันเกิดไหมเนี่ย มันแห้งเขาเจ้าตัดเนาะ
มันคือเกิดเป็นเดียวๆจั่งซี้นะ
ผมอยากเห็นนอมันว่าเสียดายเขาบอกว่าเขาเจ้าบอกว่า ไม่ใช่ฤดูที่มันจะออกหนอ
เบิ่งอันนี้มัน ลำบักอย่างใหญ่เลยแหม
กำเขียน
ลำใหญ่ก็ใหญ่คักเดะ
หางมึงไฟลาน
บั้งไฟล้านได้สบายเลยครับ แฟนพันธุ์แท้ไม้ไผ่หวาน
มันคือหวาน อุ้ยแดดก็แดดแต่ว่าก็อากาศเย็นดี อันนี้ก็เป็นของน้ำครับ
เดี๋ยวเราจะกลับมาตรงนี้วนมานี่วนนี่
ทอยเลย ว่าว่าเขาห่มก็เย็นเนาะอีกเนาะ
เนี่ยถ่ายรูปได้เนี่ยสวยเนี่ย
อากาศดีเลยครับ
ว่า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 แบบถ้าเขาบ่ถือแดดนี่เย็นเจี๊ยบเลยสุดยอด
กอไผ่เพิ่นคือสะอาดคัก ถ้าเป็นแม่นแถวบ้านนี่รกคักเลยเนาะ
เอ้ยครับ
ย่างเข้าบ่ได้เลย เป็นต้นไผ่ต้นมันเลย
ฮะ อะไรก่อนฮะนี่ดิ
นี่ครับ ไม้ไผ่เพิ่นสุดยอดเลยครับ สวยงามเลยครับไม้ไผ่
ซ่อนขนาดตัวเองยังมันซ่อนเนาะมันงามนี่ดิ
งามอีหลีเลย
ครับ
ถ้าเป็นบ้านเฮาบ่อึดแต่แนวสิเฮ็ดแหละคันงามปานนี้เนาะครับเฮ็ดกระท่อมเฮ็ด
อืม
ไอ้นี่
มายังไง
เอาไปเฮ็ดเตียงคือสิเว
มายัง พี่สายรายงาน
้ย
มายังไง
อย่างงามเลยครับ
ได้
เบิ่งแต่ไม้ไผ่ก็คุ้มค่าแล้วมื้อนี้
อีหลีเจ้าสะออนอันนี้เขาจะเอาค้ำไว้งามเขาจะเอาค้ำไว้
เนี่ยโกะแต่ว่าโกนแต่ว่ามันบ่ค่อยหนาเดะเบิ่ง
เขาตกแต่ง ครับมันบางไหม
นี่โกนมัน โกนมันหลายนะเฮ็ดแพเฮ็ดหยังนี่โกนมันหลาย
ร้อยเลยเหรอผมว่าร้อยดี
รอยอย่างดีเลย
แล้วก็เฮ็ดขั้นเบ็ดเฮ็ดขั้นเบ็ดเป็นแต่เฮ็ดง่าย
ต้องหาต้องหามุม
แต่ว่าเฮ็ดหางบั้งไฟนี่ตรงเอียดเลียดเลย
มีมุมถ่ายสวยๆเยอะนะ มุมฝั่งนี้ก็สวย
ดัดหน่อยหนึ่งใส่ได้เลยครับนี่
ครับ อันนี้เขาเจ้าค้ำไว้
สำหรับแฟนพันธุ์แท้
แฟนพันธุ์แท้บั้งไฟไงแหลมนี่แกะบ่ออกเลยตอนเนี้ย
บั้งไฟ
ข้างในก็
ธิดาป่าไผ่
เนี่ยไปงามอย่างงามเลย
ตรงสายลายเลยครับตรงจากร่วงเลยพี่น้อง
แต่ว่าเนี่ยมานี่ยังบ่ทันมีหนอบ่ทันเห็นหน่อไม้ไผ่เลยเด้เอ้าเห็ด มีเห็ดพร้อมตัวนี้
มีฮอนเฮ็ดบาน
ที่เดิม
เห็ดปวกตัวนี้
เฮ็ดปวกญี่ปุ่นบ่เอกวะ
โอ้เจอเห็ดปวกเหรอ
เห็ดปวกญี่ปุ่นบ่เอกวะ
กี่เขาไทยลงในตังนะตัวไทยลงนั้นหน้าหน้าของตัวนี้ลงช่องสาวหน่อย
แม่นแม่นแม่น
เฮ็ดปอกพ่อ
เห็ดปวก
โอ้โหที่มันมีอะไรนะ
เห็ด
มันคือเห็ดปวกป่ะ
ฝานฝานแล้วมันมีเขาเรียกอะไร
คือเห็ดปวก
เฮ็ดปวกญี่ปุ่น
หนอนเหรอด้วงเหรอที่มันอยู่ใน
เห็ดปวกญี่ปุ่นครับ
น่าด้วงด้วง
ไม้ไผ่อะ ด้วงไม้ไผ่อะ
อืม
ที่นี่มี ที่นี่มีน่าจะตัวใหญ่นะดูท่าแล้ว ดูจากสภาพไม้ไผ่แล้ว
ผมว่าตัวเท่าแขน
ที่อยู่ไทยหรืออยู่อยู่ที่นี่หรือไทย
อยู่ไทยครับอยู่ไทย
อืมสาวสาวสามสาว
เปิดซิงนะรอบนี้เปิดซิงที่เที่ยวนะ
ว้าว มาถ่ายน้ำเน่ถ่ายรูปนี่ไหมนี่ไหมนี่ไหมสวยมากเลยดิ
เฮ้ยนี่สวยนี่สวย
ร่มรื่นดูน่ะ สาวสาวๆดูพี่อุ๋งอิ๋งพี่อ๋อมแอม
ตัว
พี่ลำเพลิน
คนที่ยืนถ่ายรูป
พูดน่ะ
ว่าเป็นเฮ็ดหน่อย
เอ้ย
กลับมาแล้วมีธุระยุ่งยาก
อากาศเย็นสบายครับ
นี่เขาใส่ไฟด้วยเขาใส่ไฟอะ
สวยเนาะ
ถ้าเป็นตอน
ถ่ายรูปรวมตรงไหนดีอะ
สวย
ป้ายออกมาไม่มันเห็นโอ้ยตรงนี้ก็สวยสามแยกใช่ไหม
อุ้ยตรงนี้สีนี้เหรอคะ อันนี้เป็น
อุ๋งอิงแอป
อันนี้ไผ่สีทอง
มานี่ก่อนลูกมาถ่ายรูปรวมตรงนี้ดีกว่าสวยกว่ามันเห็นต้นไผ่
สีทองเหรอคะ โอ้สีทอง
อันนี้สามแยกใช่ไหม
อ่านี่นี่มาตรงนี้พี่ ตรงนี้พอดีเลยมันเห็น
อ๋อตรงนี้เป็นไม้ไผ่สีทอง
สีทอง
ไม้ไผ่ทองครับ
เลยเห็นรูปไผ่ครับ
เราตั้งใจ
อะมาตรงนี้ดีกว่าเห็นรูปไผ่ชัดเจนอะ
แบบว่าเอาเอาหลังพิง
พ่อ
เอาหลังพิงต้นไผ่อะไรเงี้ย
บ่แม่นก็งอจริงๆนะโอ้
อันนี้มันจะสวยมันมีไผ่ทองกับไผ่เงิน
เออ
อะตรงนี้มันจะเห็น
อันนี้ไผ่ทอง
สวย
มุมพอดีคนยืนไอ้ลองจับดูก่อน
ข้างในดีนะมีอยู่
นี่แหละ เอามุมนี้แหละ มันจะเห็น
อ๋อ นี่ไงเขาอยู่ตรงสีเหลืองนี่ไง ก็เดี๋ยวก็ต้องวนกลับ
เออไผ่มันสวยไผ่บ้านเรามันไม่มีเหมือน
โอไปกับ ใช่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 ที่
อะเอาตรงนี้มาเร็วลูกเอาจับ เอาถ่ายรูปรวมปิดกล้องก่อน มา
อุ้ยนะว่าสิไปอู้น
เอา
สวยงามมาก
เอาช่วยจับกันเร็วมาเร็วเอาปิดกล้องทุกคน
ไผ่สีทองเนาะ
มา
เดี๋ยวถ่ายรูปรวมก่อนครับ
พอแหลมแม่นุ้ยมาเร็วๆมาถ่ายรูปรวมตรงนี้ก่อน เร็ว อะเข้าไป
นี่สวยนะไผ่ทอง
เดี๋ยวรอถ่ายรูปรวมครับ
เอามาเอาถ่ายรูปก่อน ปิดกล้องก่อนหยุดกันก่อนเดี๋ยว
ครับ
ถ่ายรูปรวมนี้
พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ไปลูก อยู่ข้างหน้าเร็วตัวเล็ก
อ่าแล้วเพลินอยู่ข้างหน้าเลย โอเคอะเข้าไป
ผู้ที่ได้ประโยชน์สูงสุดคือยายแหลมเด้อ
ครับ
มาหมองนี้
สวยงามครับสวยงาม
เงอ
มามา